สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดน วิดีโอนี้มาพบกับเมนู ไข่เจียวหมูสับแบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟองนะครับ หมูบดนะครับ30 กรัมซีอิ๊วขาวนะครับ1ช้อนชาพริกไทยขาวป่นนะครับเศษ1/4ช้อนชา ประมาณนี้นะครับข้าวไข่เจียวหมูสับก็จะได้แล้วสามารถทำทานเองที่บ้านที่คอนโดได้ครับหรือว่าทำขายเป็น อาหารกล่องก็ได้นะครับอันนี้ผมคิดค่าเฉลี่ย ไว้สำหรับการทำขาย Delivery ได้นะครับ ก็จะใช้สูตรประมาณนี้ไข่2ฟองหมูบด30 กรัม ข้าวสวย150 กรัมนะครับเสร็จแล้วก็เราก็มาตั้งน้ำมันนะครับให้ร้อนหลังจากนั้นก็ใส่ไข่เจียวหมูสับเนี่ย ลงไปเจียวนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นกระทะเทฟลอนกับเตา induction นะครับเผื่อสำหรับท่านที่อยู่คอนโดทำทานแล้วก็หรือว่าจะทำอาหารขายในคอนโดหรือแบบสถานที่ที่เขาห้ามใช้เตาแก๊สนะครับทุกวันนี้คนก็ค่อนข้างเริ่มลดการใช้เตาแก๊สลดลงลดลงนะครับมาใช้เตา induction กันเพิ่มมากขึ้นนะครับเนื่องด้วยปลอดภัยแล้วก็สะดวกง่ายยิ่งขึ้นนะครับขั้นตอนการเจียวก็ไม่ยากมากครับค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะครับแบบง่ายๆเลือกกระทะให้เหมาะสมใบเล็กใบใหญ่ต้องการประมาณไหนนะครับไข่ไก่สำหรับทำขาย1ที่เนี่ยก็ผมก็แนะนำประมาณ2ฟองนะครับใช้ไข่ไก่เบอร์3ต้นทุนก็ไม่สูงมากนะครับสามารถทำขายได้อันนี้ผมทำให้ดูแบบช้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวน้ำมันเนี่ยอาจจะใช้ตามความเหมาะสมนะครับเกี่ยวกับตัวกระทะเป็นหลักนะครับถ้ากระทะทรงแบบก้นสี่เหลี่ยมกระทะทรงก้นมนอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกใช้ได้นะครับค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะครับใกล้เรียบร้อยแล้วง่ายๆนะครับเมนูไข่เจียวใครก็ทำได้เมื่อทำเสร็จออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมสำหรับเมนูไข่เจียวนะครับ1ที่สำหรับทำทานหรือว่าทำขายอาหาร Delivery ได้นะครับประมาณนี้นะครับวิธีคิดต้นทุนข้าวไข่เจียวหมูสับขาย Delivery นะครับพร้อมตั้งราคาขายผ่านแอป Delivery เจ้าดัง 5 เจ้านะครับคิดยังไงทำยังไงมาดูกันนะครับต่อเลยวิดีโอนี้ก็จะมาสอนในเมนูข้าวไข่เจียวหมูสับราดข้าวนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับขาย Delivery โดยคีย์หลักๆเนี่ยก็จะอยู่ด้านการสอนคิดต้นทุนนะครับแล้วก็การตั้งราคาขาย Delivery นะครับก็ให้เห็นภาพรวมจะได้เข้าใจกันนะครับว่าหลายๆร้านโดยเฉพาะร้านเล็กๆเนี่ยบางทีทำอาหารกันก็ไม่ได้ลงรายละเอียดกันนะครับผมก็เนื่องด้วยเคยมีประสบการณ์ด้านการคิดต้นทุนแล้วก็ทำอาหารด้านนี้มานะครับก็เลยมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันนะครับตัวตารางเนี่ยก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับค่อยๆดูไปทีละข้อทีละ step แล้วกันนะครับผมจะค่อยๆอธิบายไปช้าๆนะครับ ก็ เมนูข้าวไข่เจียวหมูสับนะครับ 1 เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 นะครับ 2 ฟอง แผงละ 120 บาทนะครับ มี 30 ฟอง ก็ตกใบละ 4 บาท ต้นทุนรวมก็อยู่ที่ 8 บาทนะครับ หมูสับ 80 กรัม 170 ต่อกิโลนะครับ เราใช้ไปอยู่ที่ 13.60 บาทนะครับ ข้าวสารนะครับ 75 กรัม ผมคิดให้เป็นข้าวสารเนี่ย เพราะว่าเวลาเราหุงข้าวสารเนี่ย 1 ส่วนเนี่ย มันจะกลายเป็น 2 ส่วนนะครับ สมมุติว่าหุง 75 กรัมนะครับ มันก็จะกลายเป็น 150 กรัม ซึ่งเป็นข้าวสวยนะครับ พร้อมทานอย่างเงี้ย ตัวกล่องข้าวกล่องเนี้ย ผมยกตัวอย่างนะครับ มันใช้ข้าว 150 กรัม ไข่ 2 ฟอง หมู 30 กรัมนะครับ ก็จะได้เข้าใจภาพตรงกัน ต่อมาก็ข้าวสารราคากิโลละ 30 บาทนะครับ ต่อกิโล ก็ค่าข้าวก็ตก 2.25 บาทนะครับ พริกไทยขาวป่น 2 กรัม ก็ตก 0.34 บาทนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนนะครับ 5 กรัม ก็ตก 0.17 นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวส่วนผสมของเมนูไข่เจียวนะครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่อง ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องบรรจุภัณฑ์นะครับ บรรจุภัณฑ์ณที่นี้เนี่ยผมให้ใช้เป็นแบบกล่องโฟมธรรมดาข้างทางเลย แบบบ้านๆสตรีทฟู้ดเลยนะครับ แบบถูกๆเลยที่เป็นแถวแถวละ100ซื้อตามตลาดสดตามอะไรทั่วไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดอยู่ที่ 1 ใบนะครับ แพ็คละ 69 บาทนะครับ มี 100 กล่องนะครับ กล่องโฟมนะครับ ก็ตก 1 กล่องอยู่ที่ 0.69 บาทนะครับ ถุงพลาสติกหูหิ้ว 1 ใบนะครับ ตก 0.25 บาทนะครับ พริกน้ำปลา 1 ซองนะครับ ก็คิดเผื่อด้วย เพราะว่าเวลาเราขายพวกนี้อย่างน้อยก็ต้องมีพริกน้ำปลาเป็นขั้นต่ำแล้วนะครับ อันนี้แบบร้านตามสั่งทั่วไปนะครับ ผมใช้คิดแบบร้านตามสั่งทั่วไปก่อนนะครับ อยากจะมาเข้าร่วมกับแอป Delivery เนี่ย เราจะได้รู้ต้นทุนของเราที่แท้จริงด้วย บางทีละเลยหรือแบบมองข้ามกันไปนะครับ ก็ตัวพริกน้ำปลาอยู่ที่ 0.54 นะครับ ณ ที่นี้ก็จะเป็นต้นทุนรวมนะครับ ทั้งหมดเนี้ยจะอยู่ที่ 25.84 นะครับ ผมใช้คำว่าต้นทุนรวม 1 แล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ต่อมาเนี่ยในหลักการคิดคำนวณต้นทุนที่แท้จริงแล้วเนี่ย เราจะต้องนำมาบวกกับค่าโสหุ้ยต่างๆนะครับ พวกค่าน้ำไฟค่าแก๊สนะครับ แล้วก็ค่ายิวต่างๆ พวกค่าวัตถุดิบหลังการตัดแต่งต่างๆ ที่หักแล้วนะครับ จากพวกเปลือกพวกก้านที่ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ค่าเวสนะครับ ก็หมายถึงพวกของไหม้ของหล่นผัดข้าวผัดข้าวหกกระเด็นกระดอนอย่างเงี้ย ในความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องคิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อไม่ให้เราขาดทุนนะครับ ณ ที่นี้ผมรวมกันแล้วเนี่ยให้อยู่ที่ 20% นะครับ ก็ต้องคิดเพิ่มมาอีก 5.17 นะครับ แล้วก็ต่อมาเราก็นำ2ส่วนนี้มารวมกันเป็นต้นทุนรวม2นะครับ หมายถึงว่าบวกค่าโสหุ้ยแล้วนะครับ ก็จะเป็น 31.01 นะครับ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ควรจะขายของเนี่ย บวกค่าต้นทุนรวมให้ได้แม้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะยังสูงก็ยังไม่เป็นไร ยังพอไหวก็คืออาจจะใช้หน้ารวมทั้งเมนูก็ได้แต่เบื้องต้นเนี่ยควรจะบวกพวกค่าน้ำไฟค่าแก๊สพวกค่าต่างๆเข้าไปด้วยนะครับในการขายอาหารเราจะได้คิดออกนะครับ ต่อมาเนี่ยราคาขายหน้าร้าน ขายหน้าร้านหมายถึงเวลาคนลูกค้ามาสั่งซื้อนะครับแล้วก็ มารับของเองอย่างเงี้ยก็ขายอยู่50บาทนะครับผมเอาราคานี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ เปอร์เซ็นต์ต้นทุนคอสเนี่ย ในด้านอาหารเนี่ยเขากำหนดให้อยู่ที่ 30-35% แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพอเราใส่สูตรแล้วเนี่ยมันดีดขึ้นไปถึง60กว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ต้องไปลองพิจารณากันดูอีกทีนะครับแต่โดยทั่วไปถ้าหลักเนี่ย ขายประมาณนี้โอเคคิดว่าได้ต้นทุน20บาทต่อจานได้กำไร20บาทต่อห่อ ต่อถุงอย่างเงี้ย คิดว่าคุ้มค่าแล้วใช้ได้ก็โอเคนะครับพอเราคำนวณไปเบื้องต้นแล้วก็ถือว่าสามารถขายตามร้านข้างทางอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับต่อมานะครับก็ราคาขายหน้าร้านนะครับซื้อกลับบ้านเนี่ย50บาทนะครับผมก็จะมาคิดตัว พวกราคาขายผ่านแอป Delivery ทั้ง5แอปให้เลยนะครับแอปที่1นะครับก็จะเป็นตัว Robinhood นะครับก็จะใช้ราคาขายอยู่ที่50บาทนะครับราคาขายคูณด้วย 1.2 นะครับ 1.2 ก็คือจะเป็นการคิดบวกค่า GP แล้วก็ตัวต้นทุนย้อนกลับนะครับค่า GP ของ Robinhood เนี่ยอยู่ที่ 10.7% นะครับทาง Robinhood ผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่า LS หรือเปล่านะครับน่าจะเรียกว่า LS เป็นค่า Logistics Subsidize นะครับ ก็เป็นคล้ายๆค่า GP เนี่ยแหละครับก็ให้ขายผ่าน Robinhood อยู่ที่60บาทนะครับต่อมาถ้าจะขายผ่าน Line Man นะครับก็ราคาขายคูณ 1.48 นะครับ Line Man เนี่ยจะคิด GP อยู่ที่ 30% นะครับและมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายนะครับในเรื่องค่า GP เนี่ยบางครั้งร้านเข้าร่วมใหม่อย่างเงี้ยก็จะได้ GP ต่ำบางที 9% บางทีแล้วแต่ตกลงกับทางเซลล์เขาก็จะมีส่วนลดเปอร์เซ็นต์ค่า GP ให้เป็นแบบคอมมิชชั่นเป็นแบบช่วยเหลือร้านเพิ่งเข้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีแคมเปญณช่วงเวลานั้นๆมันก็เลยผันแปรเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับตัวค่า GP เนี่ยแต่หลักๆเบื้องต้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 30% แล้วกันนะครับบวก 7% ก็จะเป็น 32.1% นะครับฉะนั้นราคาขายสำหรับตัว Line Man เนี่ยจะอยู่ที่กล่องละ74บาทนะครับนี้ดูให้ดีนะครับจากหน้าร้าน50บาทมาซื้อเองที่หน้าร้านเดินมาซื้ออย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับข้าวไข่เจียวเนี่ย50บาทแต่เวลาขายผ่าน Line Man เนี่ยจะต้องขาย74บาทนะครับต่อมามาขายผ่านแอป GrabFood นะครับก็เช่นกัน GrabFood กับ Line Man เนี่ยค่า GP เท่ากันก็ใช้ราคาเดียวกันเลยเป็น74บาทนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว Shopee Food นะครับตัว Shopee Food เนี่ยก็ให้ใช้ราคาขายคูณ 1.5 นะครับตัว Shopee Food ค่า GP อยู่ที่ 32% นะครับบวกด้วย 7% นะครับก็จะเป็น 14.24% นะครับ ราคาขายจึงต้องปรับให้เป็น 75 บาทนะครับ ถึงจะได้กำไรนะครับ แล้วก็คุ้ม ต่อมาก็จะเป็นตัว Food Panda นะครับ Food Panda เนี่ยก็จะเป็นราคาขายนะครับ หน้าร้านคูณด้วย 1.5 นะครับ ค่า GP ของ Food Panda ก็จะอยู่ที่ 32 นะครับเปอร์เซ็นต์บวกด้วย VAT นะครับอีก 7% เท่ากับ 34.24% นะครับ ก็จะเท่ากับตัว Shopee Food นะครับ ฉะนั้นราคาขายก็จะอยู่ที่ 75 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการตั้งราคาขายต่างๆนะครับสำหรับตัวเมนูง่ายๆนะครับ เมนูที่เราสามารถทำขายได้ ทำขายในคอนโดทำขายในบ้านอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมอยากจะเอาเบื้องหลังมาให้ดูว่าโอเค ในการจะขายของแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วก็คิดต้นทุนลงรายละเอียดให้มากนะครับ ส่วนเมื่อได้เห็นราคาต้นทุนราคาขายแล้วเนี่ยเราจะยืดหยุ่นยังไง หรือจะมีแคมเปญอะไรมาเล่น จะทำยังไงเนี่ยยังจะสามารถรู้เบื้องหลังได้นะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีวันต่อวันเราขายไปเลย โดยไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย ฉันซื้อของมา 2,000 ขายขายขายรวมกันไปมั่วไปหมด แต่ไม่มีแบบมาตรฐานเลยอย่างเงี้ยหรือไม่มีต้นทุนชุดแรกให้พอเรารู้เรื่องก่อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราขาดทุนสะสม แล้วก็ต้องปิดร้านไปหรือว่าขาดทุนเสียหายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ